Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ข่าวแรกนะครับทางด้านของ ซี อี โอ นะ Investment ได้ออกมาอัปเดตนะครับบอกว่าทางด้านของ เฟดเนี่ยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนตุลานี้หรือว่าในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานี้ เปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นที่จะ ศูนย์จุดห้า เนี่ยถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับแต่ ยี่สิบห้า basis point เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเยอะครับแต่นี่คือข่าวลือนะถ้ามันลดหนักอย่างนั้นจริงๆนะครับ Bitcoin และคริปโตนะ เอาคอยต่างๆนะอาจจะพุ่ง to the moon ได้นะก็เราดูนะว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ถามว่าโอกาสที่จะมีการปรับลดดอกเบี้ยในครั้งหน้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำครับ อืมทำไมผมถึงพูดงั้นเพราะว่ามันเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะหลังจากที่ไม่ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยมานู่นนะครับ สิ้นปีปีสองพันยี่สิบสี่อืม แล้วรอบนี้มันมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นนะแต่ถามว่าผลกระทบมันดีไหมมันก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องรอดูเขาเรียกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจอีกทีว่า มันจะไปในทิศทางที่ดีมากน้อยเพียงใดนะครับแต่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยถามว่ามันกระตุ้น กระตุ้นนักลงทุนกระตุ้นพวก คนที่ถือสินทรัพย์อะไรพวกนี้เยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะอืมรายย่อยและนักลงทุนหลายๆท่านก็รอลุ้นว่าให้คุณป๋าเจโรมเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่านี้นั่นเองนะครับก็รอดูนะรอดูว่าสถานการณ์ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันจะมากน้อยเพียงใดหลังจากนี้นะครับอ่ะต่อมาครับทางด้านของคุณอิริกทรัมป์นะ อ่าได้พูดว่า คิว สี่ นี้นะครับหรือว่าสิ้นปีนี้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคริปโตเคอเรนซีโดยที่คุณไม่คาดคิดนะ โดยทางด้านของคุณอิริกทรัมป์เนี่ยหรือว่าลูกชายของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่คอยดูบริหารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอยู่เนาะในหลายๆตัวนะครับที่เขามีโปรเจกต์ ทางด้านของคุณพ่อเขาเนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปแตะที่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะครับในเร็วๆนี้หรือว่าในปีหน้านี้นะก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมั่นใจนะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมัน มันมันเข้าเข้าทางนะการที่ Bitcoin เข้าไปสู่ในส่วนที่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin สหรัฐอเมริกาจะแก้หนี้ได้ทันทีครับเรื่องเพดานหนี้ของเขานะอืมแต่เขาก็มั่นใจว่ามันต้องมีวิธีทางแน่ๆนะว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปแตะที่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะคน อิลิทรัมเนี่ยคาดการไว้จริงหรือเปล่านะอ่ะอารมณ์เหมือนว่ามาโม้แทนป๊าป๊านะมาโม้แทนคุณพ่อนะมาโม้แทนโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองว่าในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะอันนี้ก็รอดูนะครับรอดูว่ามันจะได้เยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่ามันจะไปถึงจริงหรือเปล่านะ หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐต่อหนึ่ง บิตคอยน์นะครับอ่ะเราลุ้นกันนะครับในส่วนของ อ่า คุณอีดิททำเนาะว่าบิตคอยน์จะไปถึงจริงหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับทางด้านของคุณ เดสมาตินีนะไกนะครับ ก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับบอกว่าทางด้านของผู้ก่อตั้ง Binance หรือว่าพี่ติซีซี่ของเรานะครับ ได้ออกมาทำนายว่า Bitcoin เนี่ยจะพุ่งทะยานไปถึง ห้าแสนถึง หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐในรอบนี้นะฮะหรือว่า bull run รอบนี้นี่เองมันจะพุ่งไปถึง หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อาจจะเป็น top สุดของ Bitcoin ก็ได้ที่มันจะไปขึ้นไปแตะที่ หนึ่ง ล้านนะ อ่า แต่หลังจากนี้ มันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะอยู่ในโซนประมาณห้าแสนถึงหนึ่งล้านก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณ พิติซีซี่เนี่ยเคยทำนายไว้ก่อนหน้านู้นเนาะตั้งแต่บิตคอยยังราคา สามหมื่นนะครับหมื่นกว่าสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยเขาทำนายว่าบิตคอยจะไปแตะที่หนึ่งล้านเออหนึ่งแสน อ่าหนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เป็นไปแล้วนะครับ รอบนี้พี่แกมาทำนายอีกว่า อ่ะมันจะไปถึงห้าแสนถึงหนึ่งล้านเนี่ยรอบนี้มันจะเกิดขึ้นไวขึ้นหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าในกระทิงรอบนี้ในปี สองพันยี่สิบหกเนี่ยคิดง่ายๆแล้วกันเนาะว่ามันจะไปถึงจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะอ่ะ ว่ามันจะไปถึงจริงหรือไม่นะ อืม อ่าลุ้นกันต่อไปนะถ้าบิตคอยถึงห้าแสนถึงหนึ่งล้านเนี่ย เหรียญที่เราตามๆกันหรือว่าเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยมันจะไปถึงจริงหรือเปล่านะครับ <laughs> นะก็ภาวนานะครับอ่ะต่อมาอีกหนึ่งตัวนะที่เป็นโปรเจกต์น้ำดีนะ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนในช่องเราก็น่าจะชื่นชอบหรือว่าเก็บเหรียญสะสมเหรียญนี้ไว้อยู่พอสมควรนะก็คือ Solana ครับ ล่าสุดทางด้าน Crypto Basic นะได้ออกมาอัปเดตนะครับว่าผู้จัดการสินทรัพย์นะหรือว่าเจ้าของกองทุน อี ที เอฟ ต่างๆนะเล็งเห็นเจ้าตัว Solana อี ที เอฟ มากขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าทางด้านของ Franklin นะ Fidelity นะ CoinShare นะ With เอ่อ BitWit นะครับ แล้วก็ Grayscale นะ VanEck แล้วก็ Canary นะได้ยื่นข้อแก้ไขนะครับในการเปิดตัว อี ที เอฟ นั่นเองนะครับ โดยการที่เขาแก้ไขกองทุน อี ที เอฟ ของ Solana เพื่ออะไร เพื่อเพิ่มฟังก์ชันนี้ครับ คือการ stake คือการนำเหรียญไปฝากครับ แล้วก็รับ reward ขึ้นมา เขาเขียนตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่ออะไร เพราะหลังจากนี้ Solana ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนต้องการมากที่สุดนะครับ อาจจะเกิด supply shock ขึ้นได้ และการหมุนเวียนของเหรียญ Solana เนี่ย ก็ อาจจะไม่เพียงพอครับ เลยจะต้องให้นักลงทุนที่เขาถือครอง Solana เนี่ยมา staking แล้วก็รับ reward กลับไปนั่นเองนะ อ่าการ staking มีจุดประสงค์เขาเรียกว่าอะไรมีจุดประสงค์หลายอย่างคือหนึ่งเอาไปฝากที่กินดอกการที่ไปฝากที่กินดอกคือเขาต้องเอาเหรียญไปทำหน้าที่อย่างอื่นต่อนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าคนอื่นเขาได้ใช้แล้วเขาก็เอา reward ตรงนั้นแหละมาแจกจ่ายให้กับคน staking นะมันก็เหมือนกับเราฝากเงินในธนาคารในแบงก์ทั่วๆไปนั่นแหละเพื่อเป็นการหมุนเวียนเงินในตลาดนะครับเงินในธนาคารเงินในพื้นที่นั้นนะอันนี้คือเหรียญโซลูน่าก็ทำเช่นนั้นเช่นกันนะครับก็รอดูแล้วกันนะเหมือนกับ XRP เนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆนะครับว่าจะต้องมีการ staking XRP เกิดขึ้นแน่ๆครับจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะนะส่วนนี้ก็คือหนึ่งในเหรียญโซลูน่านะครับที่โอกาสที่จะไปต่อนั่นเองนะครับนะ <coughs> อ่ะต่อมาเป็นคนบุคคลที่เพื่อนๆรอคอย <laughs> หรือเปล่านะก็ขึ้นหน้าปกไลน์นะพี่แกมาอีกแล้วครับพี่จิมคัมเมอร์นะพี่จิมคัมเมอร์นะแกก็ออกมาอีกแล้วนะครับแกบอกว่าเขาไม่เชื่อครับว่าบางคนบนอินเทอร์เน็ตนะกล่าวกันนักหนานะว่า XRP ในพุ่งทะลุไปที่ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐในปีหน้ามันจะไม่เกิดขึ้นครับแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆนะ <laughs> อ่ะในเมื่อมาหยามดีนักนะ XRP ก็พุ่งให้ดูหน่อยนะครับก็อารมณ์คือแกมาแกเป็นบุคคลที่เป็นคนสวนโลกนะครับ <laughs> คนทั้งโลกบอกว่าจะไปนะพี่แกบอกว่าจะย่อนะครับก็เป็นไปตามที่คนทั้งโลกต้องการนะตลาดจะสวนทางพี่แกเสมอนะไม่รู้ว่ารอบนี้แกจะพูดในเชิงที่อยากให้ XRP มันพุ่งหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็รอดูนะครับก็หลายๆคนก็บอกว่าเออมันก็น่าจะตรงข้ามแกนะร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับนะก็หลายๆคนก็คาดการณ์นะเออมาจิม <laughs> come on <laughs> come on นะให้มันเป็นไปตามที่อ่าอ่าที่ตรงกันข้ามกับพี่แกละกันนะก็อัปเดตเป็นขำๆนะครับก็อย่าไปซีเรียสมากนะทางด้านของพี่จิมคัมเมอร์นะที่กบบอกแกชอบพูดสวนทางเสมอครับถ้าแกบอกว่าตัวไหนจะพุ่งนะเตรียมตัวครับ short นะครับ <laughs> ให้ short นะครับสวนทางแกเสมอนะเออนะก็เป็นบุคคลขวางโลกอยู่พอสมควรไม่ใช่ขวางโลกหรอก <laughs> เขาเรียกว่าโลกไม่ให้ต้องการไม่ไม่ต้องการให้เป็นไปตามที่พี่แกพี่แกพูดนะครับอ่าอันนี้ก็เราดูนะว่าจะเป็นไปตามตามนั้นจริงหรือเปล่านะหลายๆคนก็คอมเมนต์นะบอกว่าเออเออน่าจะจริงเนี่ย <laughs> อ่าเตรียมตัวนะเจอเรื่องใหญ่ๆนะโอเคนะ is นะ is bullish เนี่ยอ่าโอเคนะณตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะ bullish นะครับก็ส่วนทางที่แกพูดนั่นเองนะอ่ะต่อมาครับเรามาเช็คกันหน่อยว่ากองทุน อี ที เอฟ ตัวไหนตอนนี้ได้เปิดให้มีการซื้อขายแล้วบ้างนะเออไอ้ที่จุดแดงๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับก็คือกำลังนะครับ <laughs> กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ โดยทางด้านของ BitSwiss เนี่ยอยู่ในวันที่ ยี่สิบสอง นะเดือน สิบ นะ หรือว่าเดือนหน้านะครับ อ่า แล้วก็ Canary Capital นะ ก็เดือนหน้านะครับ อ่า แล้วก็ twenty-one Share ก็เดือนหน้านะครับ Wisdom Tree นะครับ เดือนหน้านะครับ ส่วน Pro Share ครับ ตอนนี้มาแล้วนะ ตอนนี้เปิดตัวแล้วนะครับ Pro Share นะ ก็ Pro Share XRP ETF นะ Short XRP ETF นะ Ultra XRP ETF นะครับ Ultra Short นะครับ XRP ETF นะครับ เป็นลักษณะของ future หมดเลยนะครับ โดยที่เขาบอกว่า value นี่จะประมาณ เจ็ดสิบ billion ได้นะครับ ก็ เจ็ด เท่าไหร่ เจ็ดหมื่นล้านนะครับ โอ้โห เยอะนะหมื่นล้านหรือเจ็ดพันล้านเนี่ยจำมันเรียจำไม่ได้นะขออภัยนะครับ ก็ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ในส่วนของ Grayscale นะครับ ในส่วนของ Grayscale นะ ก็ยังนะครับ เดือนหน้าเหมือนกันนะ CoinShares ก็เดือนหน้าครับ ส่วนของ Volatility นะครับ อ่ะ ก็ได้เปิดแล้วนะครับ ก็เป็นทั้ง XRP ETF นะ ทู เอ็กซ์ XRP ETF นะ แล้วก็ วัน เอ็กซ์ XRP ETF เป็นลักษณะ future เช่นกันครับ ในส่วนของอ่า Franklin ยังนะครับ Franklin เดือนพฤศจินะ <laughs> เดือนลอยกระทงเลยนะครับ ส่วนอ่า Hashdex นะครับ Hashdex นี่ยังนะครับ ยังไม่มีกำหนดนะครับ ยังไม่มีกำหนดนะ ไม่รู้ว่าติดข้ออะไรอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นมันเป็นของ Hashdex Nasdaq นะครับ Nasdaq นะครับ แล้วก็ Crypto Index เนี่ย เออ นะ อันนี้น่าจะเป็นในตลาดหุ้นนะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือยังไงนะ ก็ยังรออยู่ไม่มีกำหนดนะครับ ส่วนทางด้านของอ่า Trust นะ Trust Claim นะ อ่านชื่อผิดขออภัยนะ ตอนนี้ก็เปิดเปิดแล้วนะครับ เป็น future นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Lex นะ Lex Share นะครับ ก็เปิดแล้วนะครับ เป็น spot นะครับ ส่วนอ่า Purpose นะ Purpose ก็เปิดตัวแล้วนะครับ เป็น future นะ ส่วน spot เนี่ยมี หนึ่ง ตัวนะครับ หนึ่ง ตัวอยู่นะครับ ที่เป็น spot นะ ที่แบบถือครองกันจริงๆเนี่ยสำหรับ XRP เนี่ย อืม หนึ่งตัวนะครับ ส่วนที่เหลือก็ตามกำหนดครับ อันนี้แค่เปิดตัวในช่วงแรกก็อาจจะดูเหมือนมัน drop ๆไป มันหย่อๆไปนะ เออย่อๆไปก็ทำให้นักลงทุนหลายๆ คนเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันกองทุน ETF เนี่ยมันจะผลักดันให้ XRP มันพุ่ง to the moon จริงเหรอ นะ ยังครับ <laughs> มันต้องรอให้เม็ดเงินมันไหลเข้ามาเยอะๆก่อนนะครับ มันเหมือนกับช่วงอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้เนี่ยว่า ตอนที่ ETH Bitcoin ที่เปิด อี ที เอฟ เนี่ยอ่ามันต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ กว่าที่มันจะพุ่ง to the moon ได้ กว่ามันจะมียอดไหลเข้ามา XRP ก็ไม่ต่างกันครับ อืม อารมณ์น่าจะประมาณนั้นนะ อ่า อย่างน้อยก็มีเวลาเก็บช่องว่าง ให้เพื่อนๆคอยเก็บสะสมได้อยู่นะ บางคนก็แบบว่า เออ นะ เฮ้ย ไม่เห็นพุ่ง to the moon เลยนะ ไปไม่ถึงหรอกนะ ก็เราดูครับ เราดู เราดูสถานการณ์กันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะ มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะอ่ามาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะ อ่าอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับอ่าล่าสุดทางด้านของ Crypto Basic นะ Wisdom Tree กล่าวว่าจะมีการจะมี Supply Shock เกิดขึ้นสำหรับ XRP ETF นะอ่าสำหรับ XRP ก่อนที่ Bitcoin และอะไรเนี่ย และอะไร <laughs> Bitcoin และอะไรไม่มีและนะเออก่อน Bitcoin ด้วยนะ before Bitcoin นะ ก็คืออืมยังไงก่อน Bitcoin จะพุ่ง to the moon นะครับ เรามาดูคอมเมนต์กันสักหน่อยนะว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะ เขาบอกว่าอ่าบริษัทวิจัยนะ หรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆ ในส่วนของ XRP เนี่ย อย่างคุณอ่า เอส เอ็ม คิว เค อี นะ หรือว่า Smoke นะ <laughs> อ่านว่า Smoke หรือเปล่านะ ได้ดึงความสนใจนะ ที่คำแถลงของ Wisdom Tree นะ หรือว่าเขาวิเคราะห์นั่นแหละ ซึ่งเห็นว่าผู้จัดการสินทรัพย์มูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้ระบุว่า XRP กำลังจะเผชิญหน้ากับภาวะวิกฤตนะครับอ่าเอ่อวิกฤตอ่า supply shock นะอ่าก่อน Bitcoin เสียอีกนะ สิ่งนี้ที่ทางด้านของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นักวิเคราะห์หรือนักจัดการตลาดเนี่ยของ Wisdom Tree ได้กล่าวเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเป็นบริบทว่าให้เห็นว่านะครับว่าอุปทานของ XRP นะไม่เพียงพอต่อที่จะให้บริการกับลูกค้านั่นเองนะและการที่จะเกิดขึ้นก่อน Bitcoin เนี่ย Bitcoin เนี่ยจะเกิด supply shock ก็ต่อเมื่อมันไม่มีอะไรให้ขุดแล้วนะอืมตอนนี้มันยังสามารถขุดได้อยู่ไงอืมแต่มันจะไม่มีให้ขุดแล้วก็อีกหลายปีนะครับมันยังขุดได้เรื่อยๆนะและความต้องการทางด้านของตลาดมันก็ยังมีเพียงพออยู่นะมันจะขุดได้เรื่อยๆนะแต่ XRP เพื่อนๆก็สงสัยว่าเอาแล้วที่อยู่ใน total supply ล่ะที่อีกครึ่งหนึ่งที่มันยังไม่ได้ถูกถอนออกมาเนี่ยเขาน่าจะยากแล้วครับ น่าจะยากแล้วแหละที่ว่าจะเป็นเจ้าของในอีกครึ่งหนึ่งนะนะต่อให้อีกครึ่งหนึ่งออกมาก็เถอะนะก็ไม่เพียงพอต่อตลาดอยู่ดีนะเขาบอกว่าในขณะเดียวกันนะครับ ในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะ มีการพูดถึงภาวะอ่า supply shock เนี่ยเกี่ยวกับ XRP เนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากนะแล้วก็นักวิเคราะห์หลาย ๆ ตัวนี่ หลายๆท่านนี่ก็ได้ออกมาว่าจะมีการเปิดตัว อี ที เอฟ แน่ๆเออ DeFi แน่ๆนะเพื่อสร้างผลตอบแทนให้กับ XRP นะครับก็ DeFi นี่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็เหมือนการ staking นั่นแหละครับ การที่เกิด supply shock นะครับ และเขาจะเอาเหรียญไหนไปให้ลูกค้าใช้งานต่อเนี่ย มันก็ต้องดึงดูดโดยการที่เอาระบบ staking หรือว่าระบบ DeFi เนี่ยเข้ามาสู่ในอ่า exchange นั้นๆ หรือว่าอ่า broker นั้นๆนะไม่ว่าจะเป็น Wisdom Tree อะไรพวกนั้นนะครับ บิตชง BitShares อะไรพวกนั้นนะครับอ่าคอยชง CoinShares นะครับเขาก็ต้องหาวิธีนะหาเหรียญมาให้ได้นะครับ เพื่อให้นักลงทุนหลาย ๆ เจ้านำไปใช้นะก็ต้องต้องมีแน่นอนครับในระบบของ staking เนี่ยกลับมาแน่ ๆ ในส่วนของ XRP XRP จะโตไปมากกว่านี้นะอืมนี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับที่คาดว่า XRP มันจะเกิด supply shock นะอ่ากับอีกอันหนึ่งนะครับในตรงนี้นะของผมอ่านว่าอ่า once นะอ่า the S Cloud นะ release and burn นะ transaction fee อ่า which be the only factor นะครับ reduce supply นะก็แน่นอนครับทุกครั้งที่มีการใช้งานนะเกิด transaction นะจะมีการ burn ครับ ในตัวนี้แหละที่ผมบอกว่ามันจะเยอะนะครับ R X R P L นะครับอ่ามันไม่ใช่ X R P L นี่ X R P scan เนาะ X R P scan อ่ะนี่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นหรือเปล่า เออ ได้เห็นละนะครับ นี่ครับ ทุก transaction จะเกิดการ burn ครับ ที่ที่ที่ข่าวเขาว่านะอ่าที่ข่าวเขาว่านะในส่วนนี้นะครับอ่าทุกครั้งนะครับที่เกิด transaction นะจะมีการ burn นะครับ ซึ่งตอนนี้มีการเผาไปมากกว่า สิบสี่จุดสอง ล้านเหรียญ XRP ละตรงไหมเนี่ยใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับมีการเผา XRP ไปมากกว่า สิบสี่จุดสอง ล้านเหรียญ XRP เกิดขึ้นละ การที่ใช้งานมากขึ้น transaction เกิดเยอะขึ้นนะครับ มีการเผาเรื่อยๆนะอ่าสิ่งนี้จะเป็นหนึ่งอีกตัวหนึ่งปัจจัยที่จะมากระตุ้นนะครับทำให้ราคา XRP นะพุ่ง to the moon เร็วขึ้นนะฮะอันนี้ท่ามกลางผู้คนหรือการใช้งานยังไม่หนาแน่นนะครับ ยังไม่หนาแน่นนะ ยังไม่มากพอนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะที่จะดันให้ XRP นั้นไปได้เร็วมากขึ้นนะครับ ถ้าเผาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเยอะนะครับ มันจะหายไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย transaction เนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยเยอะนะอ่ามันจะมีการ burn ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ XRP นะโอเคนะ อ่ะอันนี้ข่าวนี้ยังไม่ถึงนะ อ่ะต่อมาครับสิ่งที่จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ตอนนี้นะครับทางด้านของคุณแจ็คเดอะริปเปิลก็ได้อัปเดตข่าวด่วนนะ ข่าวด่วนครับ Cyber Hornet นะครับ อ่า Cyber Hornet นะครับเพิ่งยื่นขอ อี ที เอฟ นะครับโดยมีชื่อว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ XRP นะครับโดยเปอร์เซ็นต์การลงทุนนะครับในรอบนี้ของ Cyber Hornet เนี่ย ก็คือถ้าเพื่อนๆซื้อกองทุนนี้นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะลงทุนใน เอส แอนด์ พี และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลงใน XRP เหมือนกันครับมีกี่ตัวมี Ether ด้วย มี Solana ด้วย นะก็หลักๆนะครับสามตัวนะ ที่ผมถึงบอกว่าทำไม XRP เออ Solana รอบนี้จะมาแรง นะครับ Solana XRP แต่ละตัวทำหน้าที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เขาบอกว่าอันเนี้ยไอตัวเนี้ยมันจะเสร็จสิ้นนะครับหรือว่ามีการยื่นนะในช่วงของ December นะหรือว่าเดือนธันวา นะ อ่า December ธันวาหรือพฤศจิกาขออภัยนะจำเดือนไม่ถูกนะ อ่ะก็อย่างที่บอกครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลายๆคนก็อยากลงทุนอยู่ละหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยอยากลงทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะแล้วก็ลงทุนคริปโตเคอเรนซีด้วยมีตรงไหนเนี่ยตัวนี้มันเป็น choice อีกหนึ่ง choice ที่สำหรับนักลงทุนหลายๆคนที่เขาต้องการว่าเออ เนี่ยแหละมันน่าจะมาละซึ่งนี้มันเป็นไอเดียที่ค่อนข้างเจ๋งอยู่พอสมควรสำหรับไอ้ Cyber Hornet นะเขาบอกว่ามันเป็นการดึงดูดนักลงทุนในหลายเลยรูปแบบนะครับบางคนก็บอกว่าไม่อยากลุยแบบกองทุนเดี่ยวๆนะอยากลุยกองทุนที่มันควบคู่กับ เอส แอนด์ พี นะหรือว่า หรือว่าตลาดหุ้นโดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดใดๆนะครับก็อย่างน้อยก็ตีคู่กันหน่อยนะเขาก็เลยจัดสรรปันส่วนพอร์ตนี้ขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้แหละจะดึงดูดนักลงทุนเยอะมากๆนะครับ ทางด้านของคุณ Contrarian อ่า Contrarian นะครับ ก็ได้บอกว่าเนี่ยเขื่อนแตกแล้วนะก็คือเตรียมตัวนะ break อ่า dam นะ the breaking นะครับเตรียมตัวในที่จะพุ่งนะ เอส แอนด์ พี บวก XRP อี ที เอฟ นะครับไม่ใช่แค่การยื่นแบบแสดงรายการทั่วไปนะครับแต่เป็นการยื่น ขั้นสุดท้ายนะหรือว่ากระบวนการสุดท้ายว่า มันเป็นการการันตีนะว่า XRP เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เป็นประเภทที่สถาบัน ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งควรจะได้อยู่ในดัชนีหุ้นหรือว่าอยู่ในตลาดหุ้นนั่นเองที่สำคัญที่สุดในโลกนะถ้าถ้าถ้าในโพสต์นี้มันพูดถึงว่า XRP ก็เป็นหนึ่ง ใน ดัชนีที่อยู่ในหุ้นนะครับที่สำคัญที่สุดในโลกมันก็ต้องเพิ่มขึ้นมาโดย มี Solana และ Ether ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าตอนนี้ มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับเม็ดเงินจะหลั่งไหลเข้ามาอีกเยอะนะอ่าหลั่งไหลเข้ามาอีกเยอะนะครับอ่ะต่อมานะครับ มีทางด้านของอ่า Crypto Basic นะผู้เชี่ยวชาญนะทางด้านของคุณอ่าคาซิเทรดนะครับ คาซิเทรดได้กล่าวว่านะตอนนี้นะครับทุกคนจับจ้องไปที่ XRP ครับตอนนี้อยู่ที่จุดต่ำสุดที่เคย เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะ เกิดการกลับตัวเกิดขึ้นและจะไม่มีการย่อเกิดขึ้น <laughs> มันเป็นการย่อลงไปเพื่อกระโดดนะเขาบอกนะมันเป็นการย่อลงไปเพื่อกระโดดนะครับจับจ้องให้ดีครับนี่อาจจะเป็นจุดต่ำสุดครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเกิดเวฟสามขึ้นมานะ <coughs> ก็เนี่ยแหละก็มีเพื่อนๆหลายๆคนว่าเฮ้ยมันจะต่ำไปกว่านี้ไหมมันก็ไม่น่าแล้วครับแต่สิ่งที่เขา การันตีว่าเออมันจะจบเพียงแค่นี้และยกต่อก็คือตรงนี้ครับในส่วนของ ไอ เอส ไอ เนาะ ไอ เอส ไอ มีการปรับตัวขึ้นนะครับมันสวนทางกันเกิดขึ้นนะ อ่าเกิดขึ้นละนะมีการปรับตัวดีดกลับขึ้นมาละ ก็รอดูนะครับว่ามันจะกลับไปขึ้นไปจริงหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันไปนะครับ อ่ะส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะครับทางด้านของ American Exchange นะครับอ่า ในส่วนของ Uphold นะก็ได้ออกมา บอกว่า XRP นะครับจะไปทะลุที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับอ่า next move หรือว่าการพุ่งทะยานครั้งต่อไปของ XRP นะเขาบอกว่าจะพุ่งไปถึง สามหมื่นห้าพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ดีดเด้งไปที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง XRP เพื่อนๆคิดว่ามันจะไปจริงหรือเปล่าจากเนื้อหา ข้อมูลที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น ความต้องการมหาศาลเกิดขึ้นนะครับ มันจะพุ่งทะยานไปแค่ไหนนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่ามันไปจริงหรือเปล่าเพื่อนๆลองคิดเห็นลองพูดคุยกันดูนะครับว่ามันจะไปถึงหรือเปล่าและต่อมานะครับทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ครับชั้นนำนะของสหรัฐนะอย่างเจมินินะได้เผยผลตอบแทนห้าปีนะ หรือว่าได้พูดถึงว่า อ่า XRP นะครับจะ return on นะ อ่า จะพุ่งทะยานไปถึง หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐในอีกห้าปีแต่ที่จริงมันไม่ใช่ หนึ่งพัน นะครับที่เขาตีออกมาเนี่ย หนึ่งหมื่น นะครับ โอ้โหเดี๋ยวด็อกจะไป แปดหมื่นห้าพัน เลยเหรอใช่เหรอ เดี๋ยว ก่อนนะ อ๋อ return นะ return return อ่า อ่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหมายความว่าไง I must would อ่าหนึ่งร้อยอ่า หนึ่งพัน อ่าถ้าคุณลงทุนนะครับอันนี้นี้เขาพูดนะ อ่า คุณไปลงทุนเนี่ย หนึ่งพัน ดอลลาร์นะตอนนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะอันนี้คืออัพข่าวนะครับอัปเดตข่าวนะเสร็จจากนี้เนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยถ้าเอาไปลงทุนกับเหรียญเราเนี้ยห้าปีต่อมาคุณจะได้กำไรเท่านี้นะถ้าไปลงด็อกเนี่ยจะทะลุ แปดหมื่น แปดหมื่นห้าพัน นะจาก หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยนะอ่าโซจะเป็น หกหมื่นสองพัน XRP จะเป็น หมื่น นะก็ขึ้นมาสิบเท่านะครับอ่าอีเทอร์ก็จะขึ้นมาสิบเท่านะบิตคอยจะขึ้นมา เก้าพัน นะลิงก์นะครับจะบวกมาเก้าร้อยกว่าดอลนะครับ แอล ที ซี นะหรือว่า Litecoin นั่นแหละ เออเพื่อนๆยังจำได้อยู่ไหมเหรียญดั้งเดิมเนี่ย อ่าเหรียญ original นะครับเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับ Bitcoin กับ Ether นะอ่า Litecoin จะบวกมาอีกสองร้อยหกนะก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะลองดูแล้วกันมันคงไม่แตะหรอก <laughs> หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะโอ้ยจะไปถึงจริงหรือเปล่านะแต่ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะไปถึงนั่นจริงๆหรือเปล่านะ <laughs> เราลุ้นกันไปนะ